มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งของแท้บัด มาเบิ่งของแท้ครับบัดครับ ใส่ละกำลังบ่ครับเนี่ย
มันไปแต่มันลอก ผมมันลอกคราบแล้วผมว่า
โอ้
อันนี้ลอกคราบแล้วนี่
โอ้
เฮ้ย ปุ่นตัวหนึ่ง
มาดูจักจั่นลอกคราบครับ จักจั่นลอกคราบ โอ้ มันจะลอกแบบนี้ โอ้ มันจะลอกได้นี่ สวัสดีครับผม
ส่วนมากมันลอกกลางคืนเด้ เราจะบ่เห็นนะมัน
โอ้ อันนี้ลอกแล้วแล้ว มาบ่ทันครับ
มันสิอยู่โซนๆ ประมาณนี้แหละ
อันนี้ลอกแล้วแล้ว
สูงต่ำประมาณนี้ บ่สูงปานนี้ หน่อยๆ จังซี่แหละ แนมไปสิเห็นก็ดอกก็ได้ ตอนนั้น ตอนที่มันขุดหลุมเห็นแล้ว อาจารย์เห็นบ่ เห็นบ่
แบบไหน
มันขุดหลุมลงไป มันสิเป็นไอ้เป็นดินยาวๆ ขึ้นมา นั่นแหละฮูมัน
โอ้
อยู่ในพื้นดินนี่ จักจั่น
<laughs> ลอกคราบครับ <laughs> ลอกคราบ เพียหนึ่ง โอ้ แสดงว่าหลายเลยเนาะ แสดงว่ามันหลายพี่ โอ้ เป็นป่ามาเลยตัวนี้ โอ้ แสดงว่ามันเยอะ ดูจักจั่นลอกคราบครับ ทุ่งนี้